ใช้ชิปเซ็ตตัวใหม่อย่าง Helio จี หนึ่งร้อย ตัวนี้ก็คือ Infinix Hot ห้าสิบ Pro Plus นี่ เรียกว่าตัวนี้เป็นรุ่นพี่ของ Infinix Hot ห้าสิบ Series เลยนะ เขาไม่ได้มาเฉพาะรุ่น Pro Plus เขายังมี Infinix Hot ห้าสิบ Pro Infinix Hot ห้าสิบ แล้วก็ Infinix Hot ห้าสิบ ไอ ในส่วนของสเปคก็ลดหลั่นกันลงมา อันนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอีกที เรามาดูที่ Infinix Hot ห้าสิบ Pro Plus กันก่อนนะครับ นี่จุดเด่นของเขาเลยนะ ตัวเครื่องบาง หกจุดแปด มิล ขอบจอ สาม ดี Curve Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ จอ AMOLED รุ่นนี้สแกนนิ้วบนจอด้วย แล้วก็ Sound by เจ บี แอล ลำโพงคู่นะ ในส่วนของ ROM นะครับ ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก แรม สิบหก กิก ก็คือแรมที่มากับตัวเครื่อง แปด กิก แล้วก็สามารถขยายแรมหรือว่าแรมเสริมได้อีก แปด กิก ได้รับมาตรฐาน ห้า ปี Performance ที ยู วี Fluency ใช้งาน ห้า ปีนี่เครื่องไม่ช้านะทุกคน มา นี่ แกะดูข้างในนะครับ กล่องใหม่ทุกคน นี่คือกล่องของเขานะ อันนี้คือการเรียงโมดูลกล้อง โห น่าสนใจละ เปิดเลย นี่ นี่ นี่นะ รองรับ เอ็น เอฟ ซี แล้วก็กันน้ำระดับ ไอ พี ห้าสี่ และยังไม่พอ เวลาที่หน้าจอเปียกน้ำ หรือว่ามือเราเปียก สามารถทัชแล้วก็ใช้งานได้ตามปกติเลยนะ โอ้โห น่าสนใจไหม มาดูที่ตัวเครื่องก่อนนะ อื้อหือ เป็นไง ดู แล้วดูขอบ โอ้โห ยังบาง ดู บางไหมทุกคน โอ้โห ดูดิ บางยังไม่พอสวยด้วย สำหรับสีที่ผมรีวิวจะเป็นสีไทเทเนียมเกรย์ ด้านหลังนี่คือแบบว่าจะเป็นสีแบบแมตต์นะครับ เป็นสีด้าน แล้วดู ดูขอบโมดูลกล้อง สวยงามบางแล้วก็เบาด้วย อ่ะ อันนี้เดี๋ยวผมขอวางไว้ก่อนนะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ในกล่องให้ครบก่อนนะ ก็จะมีในส่วนของเข็มจิ้มซิม อ่ะ อันนี้เป็น คิว อาร์ code นะครับ สแกนเพื่อดาวน์โหลดเกม Free Fire แล้วก็นี่ อันนี้สำหรับเจ้าของเครื่องนะ แอดไลน์ Infinix Thailand Official และพิมพ์คำว่า Hot ห้าสิบ Series X Free Fire ก็มีสิทธิ์ลุ้นเป็นเจ้าของสกินตัวละครสุดพิเศษ เฮ้ย อ้าว น่าสนใจทุกคน มีอะไรอีก อันนี้ก็จะเป็นใบของกสทช นี่ผมไล่ไปเลยนะ User Manual อ่ะ ใครว่างก็ไปอ่านกัน อันนี้จะเป็นชุดทำความสะอาดเวลาติดฟิล์มกันรอย หมายความว่ารุ่นนี้มีฟิล์มกระจกแถมมาให้ด้วย นี่ เราไม่ต้องไปหาซื้อฟิล์มแล้วนะ เขาแถมฟิล์มมาให้เลยนะทุกคน แล้วดูฟิล์มนะครับ เป็นฟิล์มกระจกแบบขอบโค้ง แล้วก็เวลาที่เราติดฟิล์มจากรุ่นก่อนที่ผมเคยใช้นะ เราสามารถสแกนนิ้วบนหน้าจอหรือว่าบนฟิล์มได้ด้วย ก็คือฟิล์มนี่คือใช้ได้เลยนะ มีอะไรอีก อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเคส เป็นเคสแบบแข็งนะ แล้วก็มีความเงานะทุกคน อ่ะ นี่ผมทดสอบใส่ให้ดูก่อนเลย อืม โอ้โห เป็นไง ใส่แล้วเพิ่มความสวย ตีบวกความสวยนะครับ แต่เรื่องป้องกันนี่อีกเรื่องหนึ่งนะ <laughs> เอาเรื่องสวยไว้ก่อนนะทุกคน นี่สวยไหม ใส่เคสแล้วรู้สึกว่าจับถนัดที่สำคัญนะครับ ผมว่ามันไม่รู้สึกว่ามันหนาขึ้น โอ้ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ อันนี้ก็คือในส่วนของเคส อะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์แบบหัวกลม ตัวนี้จ่ายไฟ max อยู่ที่ สิบเอ็ด โวลต์ สาม แอมป์ หรือว่า สามสิบสาม วัตต์ แล้วก็ตัวเครื่องนะ รองรับ bypass charge ด้วย โอ้โห เป็นไงล่ะ เป็นมือถือแนวเล่นเกมเลยนะทุกคน แล้วก็สายชาร์จ Type C นี่ด้านหนึ่งจะเป็น ยู เอส บี เอ อีกด้านก็จะเป็น ยู เอส บี ซี ความยาวของสายก็ประมาณ หนึ่ง เมตร อ่าสำหรับอุปกรณ์ในกล่องก็จะมีอยู่ตามนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูที่ตัวเครื่องนะ ขอบบาง หกจุดแปด มิล เรียกว่าบางมากทุกคน แล้วก็เวลาจับนี่ก็ถนัดเหมือนกันนะ ดูดิ จับถนัดมาก อือหือ เรียกว่าน่าใช้เลยอ่ะ น่าใช้มากทุกคน นี่ อ่า เดี๋ยวมาดูที่รอบๆตัวเครื่องกันก่อนเลยนะครับ ที่ด้านขวาจะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่มปิดเปิดเครื่อง สำหรับด้านซ้ายนี่จะไม่มีอะไร มาดูที่ด้านบนนะครับ ที่ด้านบนก็จะมีไมค์ตัดเสียง แล้วก็ลำโพง ตรงนี้ นี่ตรงนี้นะ ดูนะ Sound by เจ บี แอล แล้วมาดูที่ด้านล่างนะครับ ก็จะมีลำโพง รุ่นนี้ลำโพงสองตัวนะ พอร์ตชาร์จ Type C ไมค์ แล้วก็ถาดใส่ซิม สำหรับถาดใส่ซิมจะเป็นแบบสามสล็อต นี่นะ สามารถใส่ซิมขนาดนาโนซิมได้สองซิม ตัวนี้รองรับ สี่จี ทั้งสองซิม แล้วก็สามารถใส่เมมเพิ่มได้ ในส่วนของเมมความจุสูงสุดหนึ่งเทราไบต์ กล้องหน้าความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล มาที่กล้องหลังนะครับ กล้องหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล มีเลนส์ depth สอง ล้านพิกเซล แล้วดูโมดูลกล้องนะ นี่โมดูลกล้องนะทุกคน ผมว่าลายแบบนี้ดูสวยนะ แล้วก็ทำให้เครื่องดูหรูด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นไฟแฟลช แล้วก็โลโก้ Infinix ฝาหลังจะเป็นแบบ matte เวลาจับนี่เรียกว่าลดรอยนิ้วมือ แทบจะไม่มีรอยนิ้วมือเลยนะ เท่าที่ผมมอง ถ้าเทียบกับ Infinix Hot ห้าสิบ Pro ตัวนั้นจะหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัม ตัวนี้ หนึ่งร้อยหกสิบสอง กรัม แล้วก็จุดต่างกับ Infinix Hot ห้าสิบ Pro นะ ก็คือในส่วนของกล้องหน้า Infinix Hot ห้าสิบ Pro เนี่ย กล้องหน้าจะอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล ตัวนี้ สิบสาม ล้านพิกเซล ในส่วนของเรื่องลำโพง Infinix Hot ห้าสิบ Pro เนี่ย ลำโพงคู่แบบปกตินะ ส่วน Infinix Hot ห้าสิบ Pro Plus จะเป็นลำโพงคู่ Sound by เจ บี แอล จุดต่างกันอีกที่หนึ่งก็คือ Infinix Hot ห้าสิบ Pro เนี่ย ไม่ใช่ขอบโค้งนะครับ ขอบจะเป็นแบบเหลี่ยม แล้วก็หนากว่าตัวนี้นิดนึงในส่วนของสเปคอื่นๆเนี่ยเรียกว่าแทบจะเหมือนกันเลยนะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ แต่สำหรับผมบอกได้เลยว่าขอบจอโค้งนี่มันทำให้ดูหรูนะ คือใครจะไปเชื่อไม่ถึง เจ็ดพัน นี่ได้เครื่องหรูขนาดนี้เลยนะ เดี๋ยวมาเปิดเครื่องดูพร้อมกันเลยนะครับ โอเค เปิดเครื่องมานะครับ รูปร่างหน้าตาไอคอนนี่เป็นแบบนี้เลยนะ มาที่โทรศัพท์ของฉันตัวนี้ เอ็กซ์ โอ เอส เวอร์ชัน สิบสี่จุดห้า ชื่ออุปกรณ์ Infinix Hot ห้าสิบ Pro Plus พื้นที่เก็บข้อมูล สองร้อยห้าสิบหก กิก ตอนนี้เปิดเครื่องมายังไม่ได้ติดตั้งอะไรนะครับ ใช้งานไป สิบเก้าจุดเก้าเก้า กิก จากทั้งหมด สองร้อยห้าสิบหก กิก ก็ประมาณ เจ็ดจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โมเดล Infinix X หกแปดแปดศูนย์ ซี พี ยู Helio จี หนึ่งร้อย ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ต้องบอกว่าชิปตัวนี้ผมยังไม่เคยทดสอบเลยนะ เดี๋ยวเรามาทดสอบด้วยกัน แรม แปด กิก สามารถเพิ่มแรมเสริมหรือว่าแรมเสมือนเนี่ยได้อีก แปด กิก รวมเป็น สิบหก กิก อ่า ผมกดไปเลยนะ แล้วก็ถ้าใครไม่อยากเปิดแรมเสริมเราสามารถกดปิดได้นะครับ แต่ในรีวิวนี้เดี๋ยวผมเปิดแรมเสริมให้ดูนะ หลังจากที่รีสตาร์ทเครื่องก็จะขึ้นว่าแรม แปดบวกแปด แบบนี้ กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านบวกสองล้าน กล้องหน้า สิบสาม ล้าน แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ ขนาดหน้าจอ หนึ่งพันแปดสิบ คูณ สองพันสี่ร้อยสามสิบหก เวอร์ชันของ Android สิบสี่ นี่นะ Android สิบสี่ เวลาที่กดเนี่ย เครื่องสั่นด้วยนะ โอ้โห สั่นแรงมาก เขาจะมีโหมดความสว่างสูง เดี๋ยวผมทดสอบดู อืม นี่ไง ความสว่างสูงสุด หนึ่งพันสามร้อย นิตนะทุกคน แล้วถ้าเราเปิดไม่สุดล่ะ อืม เห็นไหม ต่างกันไหม ขนาดเปิดไม่สุดผมก็ว่าสว่างแล้วนะ มาที่อัตรา refresh หน้าจอ ฟืด ตัวนี้ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ เขาจะมีให้เราปรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ หกสิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็ปรับอัตโนมัติ ผมจะเลือกไว้เลยนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ มาดูในฝั่งของโซเชียล เห็นไหม refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ เรียกว่าไหลลื่น ดูดิ มาที่ TikTok บ้าง เรียกว่าลื่นๆนะทุกคน หน้าต่างลอยอะไรมีหมด นี่ ลื่นไหม หน้าต่างลอยเปิดได้นะครับ แยกหน้าจอก็ทำได้ เรียกว่าสบายๆเลยนะ เดี๋ยวมาทดสอบลองเล่นเกมสักนิดนึงว่าเป็นอย่างไรบ้าง เวลาที่เอามาเล่นเกมแล้วดูที่ตัวเครื่อง อย่างบาง จับนี่คือถนัดแล้วก็เบาด้วยทุกคน มือถือทั่วไปเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อย กรัมนะ สำหรับตัวนี้ หนึ่งร้อยหกสิบสอง กรัมนี่คือใช้ได้เลยนะ ในส่วนของไจโรสโคปนี่ ไจโรสโคปไม่หน่วงนะครับ อือหือ เรียกว่านิ่งเลยแหละ โดยรวมนี่คือดีเลยนะครับ เอามาเล่นเกมผมว่าไม่ผิดหวังอ่ะ โอ้โห ไจโรดีด้วยทุกคน ดูดิ ไจโรนี่นิ่งมาก สำหรับ Netflix ค่า วาย วาย แอล หนึ่ง ความละเอียดสูงสุดในการเล่นจะได้ภาพแบบ Full เอช ดี นี่นะ เวลาที่เราดูหนังนะครับ เต็มจอ ดูดิ แล้วจอสีสวยด้วยนะ แล้วผมจะบอกว่าเสียงดีด้วย อ่ะ เดี๋ยวลองฟังดู
ทำยังไง
ช่างอ่อนแอ ร่างกายนี้ช่างอ่อนแอยิ่งนัก เรื่องนี้พักเอาไว้ก่อน
เป็นยังไงบ้าง ดูน่าสนใจไหม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ถ้าใครมีอะไรสงสัยสามารถพิมพ์มาคุยกันในช่องคอมเมนต์ได้ ถ้าผมตอบได้เดี๋ยวผมช่วยตอบ ในส่วนของเรื่องราคาเท่าที่ผมทราบมาไม่ถึง เจ็ดพัน นะ ก็น่าจะประมาณ หกพัน กว่า แล้วก็ราคาช่วงเปิดตัวจะมีราคาพิเศษเท่าไหร่นี่ ลองพิมพ์มาคุยกันที่ช่องคอมเมนต์นะ เดี๋ยวผมขอตัวไปทดสอบเครื่องก่อน เดี๋ยวจะมารีบทำรีวิวจัดเต็มให้ทุกคนดูเร็วๆนี้แน่นอน